สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ Soul Family ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะให้ Spirit เป็นผู้ตั้งคำถามให้อืมก็เลยหยิบไพ่มาได้ สาม ใบเป็น King of Pentacles Two of Wands Reverse แล้วก็ Eight of Pentacles Reverse ความหมายของไพ่สามใบนี้คืออะไร King of Pentacles เนี่ยพูดถึงอะไรบางอย่างที่เรามีอยู่แล้วที่เป็นความมั่นคง เป็นพรสวรรค์หรือเป็นสิ่งที่สามารถสร้างความมั่นคงหรือสร้างเงินให้กับเราได้นั่นแหละอืมส่วน Two of Wands เนี่ยพูดถึงการวางแผนถูกไหมแต่ว่า Two of Wands ในที่นี้คือ Two of Wands Reverse คือมันกลับหัว มันก็หมายถึงการที่เราอะไม่ได้วางแผนหรือไม่ได้คิดถึงหนทางใหม่ๆ หรือไม่ได้ทำอะไรให้มันต่างไปจากเดิมอะพูดง่ายๆอืมเหมือนไพ่ต้องการจะบอกว่าเราอะมีของดีอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้นำมันมาใช้ และประกอบกับมันเป็นไพ่ Eight of Pentacles Reverse ด้วยเนี่ยความหมายคือเราอะไม่ได้ทุ่มเทมากพอ ไม่ได้ทำอะไรบางอย่างมากพอที่จะนำพรสวรรค์นั้นอะออกมาใช้หาเงินหรือสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเพราะนั้นหัวข้อที่ Spirit อยากจะบอกกับเราในวันนี้ก็คือทำไมเรามีสิ่งดีๆอยู่กับตัวอยู่แล้ว แต่กลับไม่ยอมนำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาใช้หรือนำมันมาหาเงินเลยเออเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าในเรื่องนี้หัวข้อนี้มีอะไรที่เราต้องรู้เพิ่มเติมบ้างอ่ะมีไพ่เลือกสามกองนะคะ ตั้งสมาธิก่อนแล้วก็เลือกไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกแรกของเรามากที่สุด ให้เลือกโดยใช้ความรู้สึกในอกไม่ใช้ความคิดพิจารณานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่า Spirit อยากจะบอกอะไรกับเราเพิ่มเติมในเรื่องนี้บ้าง โอเคค่ะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะไพ่ทาโร่ที่คุณได้เนี่ยคือสามใบนี้คือ Six of Pentacles Eight of Pentacles แล้วก็ Ace of Wands Reverse อืมไพ่สามใบนี้ต้องการจะบอกอะไรกับเรา ในหัวข้อที่ว่าทำไมเรามีสิ่งดีๆอยู่กับตัวอยู่แล้วเราถึงไม่ยอมนำมันมาใช้เนี่ยไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับเราไพ่ต้องการจะบอกว่า Six of Pentacles เนี่ยพูดถึงการที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมหรือเราเนี่ยให้อะไรบางอย่างไปผิดคนเหมือนกับเรามีความรู้สึกว่าฉันเนี่ยอุตส่าห์ใช้ความสามารถของฉันใช้พรสวรรค์ของฉันทุ่มเททุกอย่างเท่าที่ฉันจะทำได้เพื่อทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาเลยทำให้คนอื่นมองเห็นว่าฉันมีประโยชน์ฉันเก่งหรือว่าฉันมีความสามารถหรือฉันมีน้ำใจกับเขาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่แบบฉันกลับไม่เคยถูกมองเห็นคุณค่ากลับมีความรู้สึกเหมือนกับคนอื่นมองผ่านความสามารถของฉันไป คนอื่นไม่ได้เห็นคุณค่าของมัน หรือแม้กระทั่งฉันไม่ได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกับสิ่งที่ฉันทุ่มเททำไปเลย มันเลยทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่ยุติธรรม เกิดความรู้สึกท้อแท้เหนื่อยล้าทางจิตใจ อืมเหมือนเรามีความรู้สึกว่าฉันเนี่ยยิ่งทำก็ยิ่งรู้สึกไม่แฟร์ ยิ่งทำก็ยิ่งรู้สึกเหมือนถูกมองข้าม มองไม่เห็นคุณค่า หรือให้ผิดคน ให้กับคนที่มองไม่เห็นถึงความพยายามของฉันอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยอาจจะมีบาดแผลในเรื่องนั้นจนมันฝังใจเรามาจนทำให้เรารู้สึกว่าการจะนำความสามารถนั้นออกมาใช้อะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกเอาเปรียบรู้สึกไม่ยุติธรรมหรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าเหนื่อยอะ อืม สิ่งนี้ก็เลยทำให้เราไม่ได้นำมันขึ้นมาผลิตเป็นเงินให้กับตัวเอง ทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ย เราไม่ใช่คนไม่มีความสามารถหรือเราไม่ใช่คนขี้เกียจนะ เห็นไหมมันมี Eight of Pentacles อยู่ หมายความว่าจริงๆแล้วอะเราเป็นคนที่ถ้ามีเหตุผลเพียงพอเนี่ย เราจะสามารถขับเคลื่อนตัวเองไปทำได้ อืม เราจะมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น เราจะเริ่มต้นทำมัน แล้วก็สร้างเงินจากมันได้ เราทำได้แน่นอน แต่ในตอนเนี้ยที่เราไม่ทำเนี่ย มันเกิดจากการที่เนี่ย Eight of Wands Reverse คือไอเดียมันบล็อก ไอเดียมันบล็อกเพราะอะไร เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำ มันท้อแท้จิตใจ มันรู้สึกไม่แฟร์ รู้สึกว่าไม่คุ้มค่าเหนื่อย รู้สึกว่าไม่ถูกมองเห็นคุณค่า ไม่ถูกมองเห็นความสามารถ เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ทำดีกว่า ไม่ทำมันเหนื่อยน้อยกว่า แล้วก็ไม่ต้องมาเสี่ยงกับการต้องลุ้นด้วยว่าฉันจะเจ็บใจหรือเปล่า หรือฉันจะรู้สึกแย่หรือเปล่า เราก็เลยเลือกที่จะเก็บความสามารถของตัวเองเอาไว้ แล้วก็ดูเหมือนไม่ได้ทุ่มเททำมันอย่างเต็มที่ มองอย่างผิวเผินอาจจะรู้สึกว่าเราเนี่ยทำไมไม่มีแรงบันดาลใจเลย ทำไมขี้เกียจ ทำไมไม่มุ่งมั่นอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกแบบนั้นถูกไหม แต่ไพ่ต้องการจะเน้นย้ำว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น เราไม่ใช่คนขี้เกียจ เราแค่เป็นคนที่รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยไม่คุ้มค่าเหนื่อยของฉัน ไม่คุ้มการลงทุนลงแรงของฉัน ฉันก็เลยไม่อยากจะทำ เพราะสมองฉันฉลาดพอที่จะประเมินล่วงหน้าก่อนว่าสิ่งเนี้ยมันคุ้มค่าไหมที่ฉันจะยอมเหนื่อยยอมทุกข์ยอมอะไรก็แล้วแต่เพื่อเพื่อให้มันเกิดขึ้นให้มันสำเร็จได้ หรือเพื่อให้สิ่งนี้มันให้ประโยชน์กับคนอื่นมันคุ้มค่าหรือเปล่า สมองฉันฉลาดพอที่จะประเมินก่อนที่จะลงมือทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกกับเราก็คือถ้าเราต้องการจะหลุดพ้นจากสิ่งเนี้ยหลุดพ้นจากความติดขัดเนี้ยเราอาจจะต้องจัดการกับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในเรื่องของการทำสิ่งนั้นเพื่อตัวเองไม่ใช่ทำเพื่อคนอื่นหรือทำเพื่อให้มันได้รับผลที่มันคุ้มค่ากันอะสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคือเราอะอาจจะเล็งผลลัพธ์ของสิ่งนั้นมากเกินไป คือหมายความว่าทำปุ๊บต้องได้ผลแบบนั้นทันทีอย่างที่คาดหวัง หรือทำปุ๊บคนอื่นต้องมองเห็นคุณค่า ทำปุ๊บต้องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นรางวัลเป็นชิ้นเป็นอันอะเราต้องการจะได้รางวัลเป็นชิ้นเป็นอันจากสถานการณ์หรือจากผู้คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จนมันทำให้เราอะลืมตระหนักรู้ไปว่าทุกครั้งที่เราลงทุนลงแรงทำเรื่องนี้เราได้รับความเก่งได้รับ skill ทักษะบางอย่างที่มันจะติดตัวเราไปแม้ว่าใครจะมองไม่เห็นคุณค่าของมันแม้ว่าใครจะไม่ได้อยากจะมารู้สึกอะไรดีๆกับเราหรือแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนหรือไม่ได้รับสิ่งต่างๆคุ้มค่าเหนื่อยของเราแต่ในที่สุดแล้วสิ่งที่มันจะไม่หายไปก็คือทักษะที่เราได้รับจากการลงมือทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือไพ่อาจจะแนะนำให้เราอะ enjoy กับระหว่างทางที่เรากำลังทำไม่ใช่เอาทุกอย่างไปผูกไว้ที่ผลลัพธ์อะเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกท้อแท้จิตใจเหน็ดเหนื่อยหรือรู้สึกไม่อยากจะทำมันทั้งที่ความจริงเรามีความสามารถที่จะทำได้แล้วมันจะนำเงินมาให้กับเราอืม อืมเห็นไหม Haunted Ghost เรารู้สึกว่าความเจ็บปวดในอดีตมันหลอกหลอนเรา บาดแผลบางอย่าง ความเหน็ดเหนื่อยท้อใจเจ็บปวดเสียใจน้อยใจอะไรก็แล้วแต่มันหลอกหลอนแล้วมันทำให้เรากลัวว่าเราจะต้องกลับไปรู้สึกแบบนั้นอีก เราก็เลยเลือกที่จะไม่ทำมันหรือไม่จริงจังกับมันมากพอทั้งที่เรามีความสามารถที่จะทำได้ อืมเนี่ยเห็นไหมเราล่ามตัวเองเอาไว้ ล่ามตัวเองเอาไว้โดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกนะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำเราไม่อยากลงทุนลงแรงเราไม่อยากจะนำสิ่งนี้มาเป็นอาชีพหรือไม่อยากจะหาเงินจากมันหรือไม่อยากจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์กับใครละเพราะความจริงอะในเว็บแรกเราอาจจะรู้สึกว่าเออเราก็แค่อยากทำให้คนอื่นแต่สิ่งนี้มันอาจจะนำเนื่องมาสู่การแบบเป็นอาชีพหรือทำให้เราได้รับเงินในอนาคตได้ไงเนอะป่ะ ถ้าต้องการจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอะไม่ได้อยากลงมือทำสิ่งนี้แหละ เพราะว่าเรารู้สึกว่าทำไปก็ได้แต่ความรู้สึกหดหู่ได้แต่ความรู้สึกไม่ยุติธรรมจนมันทำให้เราบล็อกเนี่ยไอเดียต่างๆเอาไว้ เพราะฉะนั้นปลดล็อกตัวเองออกจากโซ่พันธนาการเนี่ยโซ่ที่เราเชื่อว่าสิ่งนี้ควรต้องได้รับรางวัลทันที ให้เปลี่ยนเป็นฉันเนี่ยกำลังสะสมทักษะฉันกำลังสะสมความแข็งแกร่งทางใจฉันกำลังพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง สะสมในแฟ้มผลงานของตัวเอง ซึ่งถ้าคนอื่นเนี่ยจะมาเห็นคุณค่าจะมาให้ผลตอบแทนจะมามองว่ามันดีเอามันไปใช้ประโยชน์อะไรก็แล้วแต่นั่นเป็นเรื่องของคนอื่นที่ฉันก็ยินดีด้วยถ้ามันเป็นแบบนั้นแต่ฉันไม่คาดหวัง เพื่อให้เราอะ enjoy กับ process การทำไม่ใช่โฟกัสที่ผลลัพธ์อย่างเดียวอืม อืมเนี่ย positive vibes ไพ่ต้องการจะบอกว่าเราอะจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบอาจจะ มีพลังบวกหรือสิ่งที่เราทำอะมันสร้างสิ่งดีๆกับคนอื่นได้อะสร้างความสุขสร้างแรงบันดาลใจหรือ ช่วยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะนำผลในทางบวกมาให้กับเขาอะเราสามารถทำสิ่งนั้นได้ แต่เราอะเลือกที่จะไม่ทำ ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของเราแต่มันเกิดจากการที่เรายังก้าวข้าม mindset บางอย่างไม่ได้ ซึ่งนั่นแหละในจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบเราอาจจะพร้อมละหรือจุดที่แบบเดี๋ยวเราก็จะหาวิธีการแก้ไขมันได้ไพ่ก็เลยดึงเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเพื่อให้เราอะเหมือนเอะกับตัวเองว่าเออสิ่งเนี้ยมันอาจจะเป็นปัญหาในตัวฉันแล้วก็เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างกับมัน อืม open the gate เนี่ยเพราะว่าสิ่งเนี้ยมันจะเปิดประตูโอกาสบางอย่างให้กับเราอะ อาจจะแบบทำให้เรามีเงินทองมีอาชีพบางอย่างมีงานอดิเรกที่สร้างรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะนำผลลัพธ์ทางการเงินมาให้กับเราอะ เพราะฉะนั้นเราต้องก้าวข้าม mindset เนี่ยซึ่งค่อยๆทำนะไม่ต้องไปรีบร้อนหรือคิดว่าฉันต้องก้าวข้ามทันทีตอนนี้บังคับตัวเองให้รู้สึกในด้านตรงข้ามไม่จำเป็นแค่เข้าใจตัวเองก็พอแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหามันเองนั่นคือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะไพ่ทาโร่ที่คุณได้คือไพ่ Ten of Pentacles Reverse Six of Swords Reverse แล้วก็ The High Priestess Reverse อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่สามใบนี้ต้องการจะบอกอะไรกับเราในหัวข้อที่ว่า เราเนี่ยอุตส่าห์มีสิ่งดีๆติดตัวอยู่แล้วแต่ทำไมเราถึงไม่ยอมนำมันขึ้นมาใช้อืมไพ่ต้องการจะบอกเราว่า Ten of Pentacles Reverse เนี่ยสื่อถึงการที่ลึกๆเนี่ยในระดับจิตใต้สำนึกของเรามีความเชื่อที่เราคอยบอกตัวเองซ้ำๆย้ำๆอยู่ตลอดเวลาว่าเราคงไม่มีวันจะมีเงินเก็บไม่มีวันจะมั่งคั่งร่ำรวยไม่มีวันจะหาเงินหาทองเป็นกอบเป็นกำจากสิ่งนี้หรือแม้กระทั่งจากวิธีการอื่นได้หรอก เห็นไหมมันมีไพ่ Six of Swords Reverse ด้วยคือเราอะไม่มีทางจะไปไกลกว่านี้ได้หรอกความเชื่อเราเราเชื่อแบบนั้น อืมเราเชื่อว่าเราร่ำรวยไม่ได้หรอกเราต่างไปจากเดิมไม่ได้หรอกเราเกิดมายังไงเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นไปตลอดกาลแล้วไม่มีทางจะรวยกว่านี้ได้หรอก mindset เนี่ยมันบล็อกความสามารถเราเอาไว้ เห็นไหมซึ่งมันสอดคล้องกับไพ่ The High Priestess Reverse ไพ่ The High Priestess เนี่ยปกติจะสื่อถึงการมีพรสวรรค์มีความสามารถบางอย่างเช่นมีความสามารถทางด้านศิลปะมีความสามารถที่จะนำความรู้สึกหรืออารมณ์ข้างในออกมาเป็นงานได้หรือมีความรู้สึกที่คอยกระตุ้นตลอดเวลาว่าฉันอยากจะทำอะไรอยากจะลองสิ่งไหนอยากจะทดสอบตัวเองด้วยเรื่องอะไรแล้วก็ไปในเส้นทางนั้นๆตามเซนส์ข้างในของตัวเองอะ คือพูดง่ายๆคือเราอยู่เฉยๆมันก็จะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาแล้วทำให้เรารู้เองว่าเราต้องทำอะไรในแต่ละโมเมนต์อะ เรามีพรสวรรค์ตรงนั้นอะซึ่งเราอะบล็อกตัวเองเอาไว้ บล็อกยังไงคือพอมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาหรือมีไอเดียอะไรผุดขึ้นมาเราจะใช้เหตุผลตีมันตกลงไป เช่นอย่าทำเลยเสียเวลาไม่แน่ใจว่าจะสำเร็จอย่าเพิ่งลองเลย คนอื่นเขาไม่เห็นทำได้เลยเขาล้มเหลวกันหมดเราจะสำเร็จได้ยังไงหรือเราจะมีความสามารถไปทำเหมือนเขาได้ยังไงต้นทุนชีวิตเราไม่เท่าเขาอะไรแบบเนี้ย เหตุผลอะไรก็แล้วแต่ร้อยแปดพันเก้าที่เราจะดึงมันขึ้นมาเพื่อบล็อกตัวเองเอาไว้จากการลงมือทำตามความรู้สึกข้างในของตัวเอง หรือบล็อกตัวเองไว้จากการนำพรสวรรค์ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะดนตรีอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมาใช้ เพราะเราเชื่อว่า ใช้ไปก็ไม่เกิดประโยชน์หรอกทำไปก็ไม่ได้รวยขึ้นหรอกทำไปก็หาเงินจากมันไม่ได้มากมายหรอก หรือต่อให้ได้เงินมาเดี๋ยวมันก็หมดไปอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเราไม่รู้หรอกนะเราไม่ได้มานั่งคิดแบบนั้นแต่ว่าจิตใต้สำนึกเรามันรันโปรแกรมนั้นไว้ตลอดเวลา จนมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ทำดีกว่าจนกว่าจะเจอวิธีการที่แบบชัดเจนแน่นอนว่าทำปุ๊บรวยปั๊บถึงจะทำ เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันก็เป็นความอันตรายอย่างหนึ่งคือเราจะมีความรู้สึกเหมือนกับลึกๆเนี่ยเราจะคาดหวังเงินก้อนอะคาดหวังอะไรที่มันได้เงินเร็วๆได้เงินง่ายๆอะต้องระวังสิ่งเนี้ย นึกออกปะเพราะว่าเราอะ ไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองหรือไม่มั่นใจในการ ค่อยๆทำค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมอะ เราไม่เชื่อในสิ่งนั้นอะในระดับจิตใต้สำนึกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะนำมาสู่การที่เราอะจะมีความเชื่ออีกอย่างในด้านตรงข้ามว่า ถ้าเราต้องการจะรวยอะ มันจะมีวิธีแค่ไม่กี่อย่างซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการที่เราจะต้องหาเงินเร็วๆเป็นก้อนใหญ่ๆให้ได้ อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยอาจจะนำมาสู่การที่แบบเราอ่ะจะไปลงทุนในแบบที่เราไม่ระมัดระวังสุดท้ายทำให้เงินหายไปอีก แล้วก็เหมือนมันย้ำความเชื่อเดิมอีกว่าเห็นไหมมีเงินก็เก็บไม่อยู่ ลงทุนอะไรก็ขาดทุนก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราอาจจะคาดหวังเงินก้อนเร็วเกินไป หรือเราอาจจะถูกชักจูงไปทำอะไรที่อาจจะไม่เหมาะสมที่เราคาดหวังมันจะนำเงินก้อนมาให้กับเราได้ เพราะนั้นต้องระวังเรื่องเนี้ย อืม อืม Heart Repair Heart Repair พูดถึงการที่แบบเราอ่ะมีความรู้สึกเบื้องลึกอะไรบางอย่างที่เรายังไม่เยียวยาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินอ่ะ อาจจะเป็นความเจ็บปวดในอดีตบาดแผลในวัยเด็กหรือความเชื่อเก่าๆเดิมๆที่มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าการได้เงินมามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เหมาะกับฉันอ่ะ เออเหมือนแบบกลัวการสูญเสียไปหรือกลัวการได้รับมาเพราะว่าการได้รับเงินมาอาจจะนำมาสู่ปัญหามากมายนำมาสู่ความเจ็บปวดบางอย่างนำมาสู่ประสบการณ์ที่ไม่ดีอะไรเงี้ยที่มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเมื่อพูดถึงเรื่องเงินหรือนึกถึงเงินปุ๊บอะมันจะมีความรู้สึกเหล่านี้หลั่งไหลเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวตลอดอะ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวว่าเนี่ยพอมีเงินปุ๊บมีปัญหาในบ้านทันทีหรือว่า รู้สึกผิดที่เมื่อมีเงินมาแล้วเราใช้จ่ายออกไปแล้วกลายเป็นคนที่แบบฟุ่มเฟือยไม่รักษาเงินก็ได้ นึกออกไหมบางทีเราถูกสอนสุดโต่งว่าเนี่ยพอมีเงินแล้วต้องเก็บนะต้องออมต้องอย่าใช้แต่พอเรานำมันไปใช้ซึ่งบางทีก็เป็นเรื่องที่แบบเราจำเป็นต้องใช้แต่เราอะฝังใจทุกครั้งที่ใช้ทุกครั้งที่หยิบเงินออกไปแล้วรู้สึกว่าเนี่ยฉันกำลังทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องอยู่กำลังฟุ่มเฟือยกำลังใช้จ่ายเงินออกไปโดยที่แบบไม่ยอมเก็บมันอะ เราแยกแยะมันไม่ได้เรามองทุกอย่างเป็นขาวเป็นดำบางทีเราเก็บสะสมความเชื่อนั้นอยู่ตั้งแต่เด็กจนโตโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องแก้ไขอะ อืมแก้ไขปรับความเชื่อตัวเองยกตัวอย่างเช่นถ้าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกผิดที่ใช้เงินอ่ะให้เราอ่ะบอกตัวเองทุกครั้งว่าเมื่อเราใช้เงินเรากำลังชื่นชมตัวเองอยู่กำลังชมเชยตัวเองอยู่กำลังรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอยู่ที่เรามีความสามารถที่จะหาเงินก้อนนี้มาใช้จ่ายได้ อืมและทุกครั้งที่เราใช้จ่ายเรารู้ด้วยสัญชาตญาณลึกๆอยู่แล้วว่าเนี่ยคือการใช้จ่ายที่จำเป็นหรือมันฟุ่มเฟือย และอะไรบางอย่างที่มันคาบเกี่ยวเช่นไม่แน่ใจว่าฟุ่มเฟือยหรือจำเป็นให้ถามตัวเองดูว่าการใช้จ่ายเนี้ยเมื่อใช้จ่ายไปแล้วมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าหรือไม่และสองคือเมื่อจ่ายไปแล้วเนี่ยเรามีภาระที่ต้องแบกทีหลังหรือไม่ตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราต้องการจะซื้อของที่แบบมันมีมูลค่าสูงเนี้ย เราถามตัวเองซิว่าสิ่งเนี้ยเมื่อซื้อไปแล้วเนี่ยมัน ได้เหมือนเป็นการลงทุนอะไรบางอย่างไหมเช่นมันทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้นมีแรงบันดาลใจในการทำงานมากขึ้นฉันก็ควรจะซื้อแต่ก่อนที่จะซื้อก็ถามตัวเองด้วยข้อสองด้วยว่าฉันไม่ได้ทำให้ตัวเองลำบากใช่ไหมเช่นฉันไม่ได้เอาเงินในอนาคตมาใช้ใช่ไหมหรือฉันไม่ได้ใช้เงินจนหมดกระเป๋าเกลี้ยงกระเป๋าเพื่อซื้อสิ่งนี้ใช่ไหม ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะใช้แน่นอน เพราะนอกจากมันจะไม่ได้ให้ความเดือดร้อนกับเราแล้วมันยังส่งผลให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำงานต่อไปด้วย รู้สึกมีกำลังใจที่จะหาเงินต่อไปรู้สึกมีความสุขที่ได้ใช้เงินอะไรเงี้ยมันก็วนเวียนกลับมาเป็นแรงบันดาลใจใหม่ๆในการหาเงินใหม่ๆไง และการที่เราไม่ได้มีเงินเก็บเท่ากับที่เราคาดหวังอะก็ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวทางการเงิน แต่แปลว่าเราอาจจะต้องบริหารเงินให้ดีกว่านี้ เพื่อให้เราอะนำทรัพยากรเนี้ยไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ในด้านที่ควรใช้และไม่ได้ใช้มันอย่างฟุ่มเฟือยในด้านที่อาจจะไม่ควรใช้และเราไม่ได้ระมัดระวังอะแค่นั้นเองคือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอก อืมเนี่ย unseen guidance ไพ่ต้องการจะบอกว่าเราอะถูกไกด์ตลอดเวลาเลยนะ ในเรื่องการร่ำรวย ในเรื่องการหาเงิน ในเรื่องการนู่นนี่นั่นอะไพ่ต้องการจะบอกว่าเราอะเป็นคนที่แบบจริง ๆ แล้วจะไม่มีวันขัดสนเรื่องเงินหรอก ต่อให้เราจะมี mindset เนี้ยอยู่ที่มันจะแบบขวางไม่ให้เราร่ำรวย แต่เราก็จะไม่ขัดสนหรอก เพราะว่าต่อให้เราจะแบบอยู่ในจุดที่มันมันดูสุ่มเสี่ยง มันดูแย่แค่ไหนสุดท้ายเราจะถูกไกด์ให้ออกจากจุดนั้นได้ แต่ว่าเราอะจะทำได้แค่เหมือนแบบไกด์ให้แบบได้เงินมาแล้วก็ใช้จ่ายไปให้มันไม่มีปัญหาแค่นั้นแหละ แต่ว่ามันจะไม่มีเงินเก็บมันจะไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะเรายังไม่ได้แก้ mindset เนี่ยเพราะนั้นถ้าเรายิ่งแก้ mindset เนี้ยได้อะมันก็จะยิ่งดีเพราะว่าเราจะถูกไกด์ให้แบบหาเงินได้มากขึ้น เก็บเงินได้มากขึ้น แล้วก็ใช้จ่ายอย่างมีความสุข อืม เรากำลังถูกไกด์แน่นอน อืมเห็นไหมเนี่ยไพ่ต้องการจะบอกว่าเราอะมีหนทางสว่างอะไรบางอย่างข้างหน้ารออยู่อะในเรื่องการเงินอะซึ่งเราจำเป็นต้องเคลียร์สิ่งนี้ก่อนมันถึงจะแบบเหมือนคลายบล็อกแล้วก็เนี่ยเจอทางสว่างเนี้ยแล้วเดินไปได้อะมันก็เลยเป็นจุดที่เนี่ยณ moment เนี้ยเราต้องมาฟังสิ่งเนี้ยเพื่อให้เราหยุดแล้วก็เริ่มทำบางอย่างกับมันอะเพราะมันถึงเวลามันถึง timing แล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือจัดการยังไงกับ mindset ที่เชื่อว่าตัวเองไม่มีทางจะดีไปกว่านี้ได้ ไม่มีทางจะรวยไปกว่านี้ ไม่มีทางจะต่างไปจากสิ่งที่เคยเป็นได้หรอก เราต้องแก้ mindset เนี้ยเพราะว่าจริงๆเราเป็นเห็นไหม High Priestess นะจริงๆเราเนี่ยเราเป็นอย่างนี้ คือเราเป็นคนที่แบบมีพรสวรรค์บางอย่าง มีความสามารถ มี sense ที่แบบนำทางตัวเองได้ว่าอะ moment เนี้ยต้องทำอะไร moment เนี้ยต้องเรียนรู้เรื่องไหน ลองทำเรื่องไหน ศึกษาเรื่องไหน หรือจะทำยังไงให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ แล้วทำให้เงินมันเข้ามาทำให้เก็บเงินได้ ลึกๆ เรามีความสามารถนี้และพรสวรรค์นี้อยู่ แต่เราอะไม่ไม่ได้ใช้มันหรือไม่เชื่อว่าตัวเองมี อืม อืม เนี่ยใช่ไหมในอนาคตเนี่ยเราจะมีความสดใส มีทางสว่าง มีความสุขในเรื่องการเงินแน่นอน ที่เกิดจากการที่แบบนำพรสวรรค์บางอย่างของตัวเองขึ้นมาใช้อะ อืม เนี่ยสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอก เพราะฉะนั้นเยียวยาตัวเองในเรื่องเนี้ย ในเรื่องความเชื่อนี้ story นี้ที่เราพูดกับตัวเองบอกตัวเองตลอดเวลา เพราะมันไม่เป็นความจริง มันมาจากการเก็บสะสมประสบการณ์บางอย่างซ้ำๆเดิมๆจนมันทำให้เราเชื่อว่าความจริงมีเพียงแค่หนึ่งเดียวคือด้านนี้ แต่ความจริงไม่ใช่ เราเก่งกว่านั้น เราทำได้มากกว่านั้น และเราก็ร่ำรวยมากกว่านี้ได้ ในสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอก โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะโอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ สาม นะคะ ไพ่ทาโร่ที่คุณได้คือไพ่ Knight of Cups Reverse Seven of Pentacles Reverse แล้วก็ Five Swords Reverse ไพ่สามใบนี้ต้องการจะบอกอะไรกับเราในหัวข้อที่ว่าทำไมนะเราเนี่ยมีพรสวรรค์มีสิ่งดีๆอยู่กับตัว แต่เราไม่สามารถนำมันขึ้นมาใช้ได้อืมเนี่ยสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคืออะไร คือสาเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นน่ะมันเกิดมาจากการที่เราอ่ะมี mindset บางอย่างที่ทำให้เรากลัวการรอคอยผลลัพธ์ อืม เนี่ย Seven of Pentacles พูดถึงการแบบรอคอยไม่ได้ ไม่กล้ารอคอย กลัวจะผิดหวัง ถ้าต้องรอคอยเนิ่นนานเกินไป โดยที่ไม่มีหลักฐานให้เห็นว่าจะได้แน่นอนเนี่ย เราเป็นแบบนั้น สิ่งเนี้ยมันก็เลยทำให้เราอะพลาดโอกาสหลายๆอย่าง เห็นไหม Nine of Cups Reverse คือแบบการจะแบบได้รับสิ่งดีๆจากใครหรือโอกาสดีๆจากใครบางทีมันต้องรอคอยจังหวะเวลา มันไม่ได้ทันทีเดี๋ยวนี้แต่เรารอคอยไม่เป็น เราก็เลยพลาดโอกาสหลายอย่างไป ได้อย่างนึงก็คือเรามี mindset ในเรื่องของการแบบไม่อยากจะต่อสู้อะไม่อยากจะแบบเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ดิ้นรนฟันฝ่าอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันมันเสี่ยงเกินไปที่เราจะทำซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ให้เราเนี่ยนำมันมาติตัวเองหรือมาคิดว่าเราไม่ได้เรื่องเราไม่มีความพยายามไม่ทะเยอทะยานไม่มานะอะไรไม่ใช่มันมีเหตุผลของมันที่เรารู้สึกแบบนี้ เออมันมีเหตุผลบางอย่างไพ่ต้องการจะบอกว่าสาเหตุที่ทำให้เราไม่อยากดึงพรสวรรค์ตัวเองขึ้นมาใช้อะเพราะเรารู้สึกเหมือนกับว่าการดึงพรสวรรค์หรือความสามารถเหล่านั้นขึ้นมาใช้อะมันต้องอาศัยความอดทนในการเห็นผล มันช้าเกินไปมันเสี่ยงเกินไปมันดูไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าการลงทุนลงแรงไปเนี่ยมันจะให้ผลแบบนั้นหรือเปล่าเราก็เลยเลือกที่จะไม่ทำดีกว่าเพื่อประหยัดพลังงานของตัวเองอืมนี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะเราเป็นคนที่สามารถทำมันได้แหละเพียงแต่ว่าเรายังไม่มีเหตุผลชัดเจนพอว่าทำไมเราต้องลงทุนลงแรงและทำไมเราต้องเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะให้ผลลัพธ์ที่มันดีกับเราทั้งๆที่เราไม่เห็นหลักฐานเลยเนี่ยคือคีย์ของเราอืมเนี่ยเห็นไหม step by step ไพ่ต้องการจะบอกว่าเราไม่เชื่อใน step by step ไม่เชื่อในการแบบค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเดินค่อยๆเก็บสะสมทีละก้าวทีละเล็กทีละน้อยเราไม่เชื่อในสิ่งนั้นเพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้ามันไม่เห็นหลักฐานชัดเจนอะฉันจะเหนื่อยทำไมลงทุนลงแรงทำไมเราอาจจะลืมคิดไปว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ในแต่ละ step อะมันให้ skill มันให้ทักษะมันให้ประสบการณ์ซึ่งสิ่งนั้นมันต้องค่อยๆสะสมหรือแม้กระทั่งการฝึกความอดทนต่อปัญหาหรืออดทนต่อบางเรื่องการทำอะไรบางอย่างที่แบบตัวเรายังทำไม่ได้ในตอนนี้มันอาศัยเวลาอาศัยประสบการณ์ทั้งนั้นอาศัยการทำแบบ step by step ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการที่ค่อยๆทำไปค่อยๆเดินทีละก้าวของตัวเองไปอ่ะมันไม่มีอะไรสูญเปล่ามันให้ทักษะมันให้ประโยชน์มันให้ความอดทนกับเราในแบบที่แบบมันจะทำให้เราแกร่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะเราต้องฝึกที่จะคิดแบบนั้นด้วย mindset แบบนั้นอืมเนี่ยไพ่ใบนี้สื่อถึงอะไรรู้ป่ะคือก่อนจะอธิบายอ่ะมันเสี่ยงมากเลยนะที่เราจะนำสิ่งนี้มาตำหนิตัวเองแต่ว่าให้ดูตัวเองแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบบมองตัวเองสะท้อนผ่านกระจกเงาอย่างซื่อสัตย์อ่ะโดยที่ไม่ต้องตำหนิว่าทำไมคิดแบบนั้นทำไมเป็นแบบนี้ทำไมมี mindset อย่างนั้นไม่เอาความคิดแบบนั้นมาครอบตัวเองเพราะการที่เราเอาความคิดแบบนั้นมาครอบตัวเองนะมันจะทำให้เราไม่กล้าจะมองตัวเองตามความเป็นจริงเพราะเรากลัวว่าเมื่อเราเห็นสิ่งที่มันมันเป็นข้อบกพร่องหรือเป็นตำหนิในตัวเองมันจะนำมาสู่การแบบต้องตำหนิตัวเองและต้องลงโทษตัวเองในใจอ่ะเพราะนั้นก้าวข้ามสิ่งนั้นก่อนก่อนที่เราเนี่ยจะมาฟังต่อไปอืมสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคืออะไรคือสาเหตุที่เราทำสิ่งนั้นไม่ได้มันเกิดจากการที่เนี่ยไพ่ใบเนี้ยสื่อถึงการที่แบบเราอะยังไม่ได้โต ความหมายคืออะไรยังไม่โตหมายความว่าเรายังอยู่ใน mindset fantasy ของเด็กน้อยอยู่ คือชีวิตควรจะง่าย เราไม่ควรจะต้องเหนื่อยมากเกินไป อะไรเงี้ย หรือว่าแบบการอดทนมันไม่ได้มีไว้สำหรับเรา เช่นว่าการอดทนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาก มันเป็นเรื่องที่เหน็ดเหนื่อย เป็นเรื่องของคนโชคร้าย มันเป็นเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่มัน mindset ด้านลบที่เรามีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะตกในสถานการณ์แบบนั้นอ่ะ มันจึงไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับฉันอ่ะ เข้าใจความหมายไหม เหมือนเรายังไม่อยู่ในโลกของผู้ใหญ่ที่แบบอ่ะทุกอย่างต้องต่อสู้ฟันฝ่า ทุกอย่างอ่ะจะต้องเอามันมาด้วยสองมือของตัวเอง เธอจะพึ่งพาใครไม่ได้ตลอดไป เธอไม่สามารถจะหวังให้ใครมาดูแลเธอมาป้อนทรัพยากรให้กับเธอหรือมาช่วยทำให้เธออดทนมากกว่านี้ได้ เธอต้องฝึกทักษะนั้นด้วยตัวเอง ซึ่งเรายังไม่ได้อยู่ใน mindset นั้น เรามองว่าการต้องอดทน การต้องเหน็ดเหนื่อย การต้องฟันฝ่าคือเรื่องของความลำบาก เรื่องของความโชคร้าย เรื่องของการที่แบบ ถ้าเลือกได้ฉันจะไม่เลือกทำอะไรก็แล้วแต่ในทิศทางนั้นอะ ซึ่งเนี่ยคือ mindset ของเด็กที่อยู่ใน fantasy world ในโลกจินตนาการ เก็ตไหมเห็นไหมมันฟังดูเหมือนกับเป็นการตำหนิเราแต่ความจริงไม่ใช่ตำหนิมันคือการที่แบบเราจะได้ตื่นรู้ว่า เออ เราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแบบ เดินหน้าไปทำอะไรบางอย่าง ทั้งๆที่เราทำได้เพราะเราอะเชื่อไปเองว่าการทำแบบนั้นอะมันจะนำมาสู่ความลำบาก ซึ่งมันเป็นเรื่องของโชคที่ไม่ดีเป็นเรื่องของการที่ฉันกำลังทำอะไรผิดอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราดึงตัวเองกลับมา เพราะเชื่อว่าเราต้องรอทำเฉพาะสิ่งที่มันง่าย หรือรอทำเฉพาะสิ่งที่แบบมันจะเป็นไปตามความคาดหวังในหัวเราอะ ซึ่งนั่นมันคือความคิดของแบบคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ชีวิตมาก หรือความคิดของเด็กน้อยที่แบบ อยู่ในโลกแฟนตาซีอะเข้าใจความหมายใช่ไหม เพราะว่าถ้าเราอยู่ในโลกของผู้ใหญ่เราจะเห็นความจริงว่า โลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอก โลกนี้ไม่มีอะไรที่แบบทำปุ๊บได้ปั๊บทำแล้วได้ตามที่คาดหวังทันทีหรือทำแล้วเก่งเลยมันไม่มี มันคือ skill ของการเป็นผู้ใหญ่ ที่เมื่อเราทำได้เราก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นอิสรภาพในการดำรงชีวิต เราจะไม่ต้องอยู่ภายใต้ขีดจำกัดของใครถูกไหมเราไม่ต้องใช้เงินของใคร เราไม่ต้องมาขออนุญาตใครในการจะจับจ่ายใช้สอยใช้ชีวิตของเรา เราอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยอาจจะต้องลำบากหน่อยต้องดิ้นรนด้วยลำแข้งตัวเองแต่สุดท้ายเรามีอิสรภาพ เนี่ยคือสิ่งที่เป็นโลกของผู้ใหญ่ที่มันอยู่บนโลกของความเป็นจริง ที่ไม่มีอะไร perfect อืม อืมเนี่ย สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคืออะไรรู้ป่ะ การที่เราอ่ะเป็นเหมือนแบบเด็กน้อยในโลกแฟนตาซีอ่ะมันทำให้เราอ่ะเสียเวลาไปกับการพยายามจะแก้ไขอดีตที่มันผ่านไปแล้วมันจบไปแล้วเหมือนแก้วที่แตกไปแล้วที่มันเอามารื้อฟื้นทำให้เหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วแต่เราพยายามจะนั่งแล้วก็คิดทบทวนแล้วก็อยากจะนำสิ่งนั้นขึ้นมาแก้ไขแล้วทำให้มันเป็นอย่างที่ใจเราต้องการอ่ะ เราไม่อยู่กับปัจจุบันขณะไม่อยู่กับแบบอ่ะอดีตช่างมันปัจจุบันทำอะไรได้บ้าง เราเดินหน้าทำเลยลุยเลยหยิบเลย ลงมือเลยอย่างเงี้ย เราไม่ได้ทำสิ่งนั้นเราบอกกับตัวเองว่าฉันต้องไปคิดถึงเรื่องอดีตที่มันเจ็บปวดต้องแก้ไขก่อนเลยแม้กระทั่งขอสักนิดนะคาดหวังสักหน่อยว่าถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นได้มันก็น่าจะดีกว่านี้มันคงทำให้ชีวิตฉันดีไปแล้วแล้วฉันไม่ต้องเจอกับสิ่งนั้นในอดีตที่มันเลวร้ายอะไรเงี้ยเราหมดแต่ไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้น เพราะนั้นไพ่ต้องการจะบอกว่าเลิกอยู่ในโลกใน fantasy world ในหัวของเราอะเรามาอยู่กับโลกความเป็นจริงว่าอ่ะช่างมันเถอะอดีตมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ในปัจจุบันอะทำอะไรได้บ้าง อดีตอะมันมีไว้ให้เราเรียนรู้เพื่อเพิ่ม skill อะไรบางอย่างหรือเพื่อให้เราเข้าใจตัวเองในบางเรื่องหรือเพื่อให้เราอะรู้จักการปล่อยวางหรือเพื่อให้เรามีทักษะการแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่างหรอกว่าเออไอสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพื่ออะไรรู้แต่ว่ามันมีประโยชน์ของมันอะเอาง่ายๆและการที่มันเป็นอย่างนั้นมันมีเหตุผลแล้วล่ะมันไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขอะไรให้มันดีไปกว่านี้แล้วมันก็ไม่ใช่ความโชคร้ายที่เราต้องเจอสิ่งนี้อยู่คนเดียวและบางทีเราก็ไม่ได้เจอคนเดียวด้วยเราแค่รู้เฉพาะในหัวของเรา เพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วช่างมันจบไปแล้ว มาดูดีกว่าว่าตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยโมเมนต์เนี้ยทำอะไรได้บ้าง แน่นอนมันจะไม่ง่ายแน่นอนมันจะมีอุปสรรคแน่นอนมันต้องฝึกฝนมันต้องอาจจะมีความผิดพลาดล้มเหลวเกิดขึ้นแต่มันจะมีการเรียนรู้ที่ดีและทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบอยู่ในโลกความจริงได้อย่างแข็งแกร่งขึ้น แล้วเมื่อเราเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อชีวิตมันอาจจะไม่ง่ายนะมันต้อง มีความรอคอยมันต้องผิดพลาดล้มเหลวล้มแล้วลุกเพื่อเรียนรู้อะไรเงี้ยมันก็จะรู้ว่าอ๋อชีวิตมันต้องมีจังหวะ ใจเย็นๆรอตอนนี้มันดูผิดพลาดก็ไม่ได้แปลว่าต่อไปจะผิดพลาดเดี๋ยวมันก็ดีเองแหละอดทนรอไปก่อนอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะรอเป็นเมื่อรอเป็นโอกาสก็จะเข้ามา เราจะไม่พลาดโอกาสไป นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะเน้นย้ำกับเรา อืมเนี่ย enjoy the flow เห็นไหม ปล่อยให้มันเป็นไปหมายความว่าชีวิตอะไม่ต้องไปแบบเหมือนพยายามจะแก้ไขอะไรในอดีตหรือไปทำอะไรในอนาคตที่เราทำไม่ได้อะอยู่กับปัจจุบันอะไรมันเกิดขึ้นก็ดีลกับมันทีละขั้นทีละตอนทีละก้าว เหนื่อยหน่อยก็ช่างลำบากหน่อยก็ช่างอดทนเอาเพราะว่าแต่ละอย่างมันจะให้ skill บางอย่างกับเราเราไม่ได้โชคร้ายที่ต้องอดทนต้องลำบากต้องต่อสู้ในเรื่องนี้ไม่มันเป็นเรื่องของ skill เรื่องของสนามรบที่เรา เข้าไปเพื่อเหมือนเพิ่มพูนทักษะการเป็นนักรบอะ การเป็นนักรบต้องมีบาดแผลเป็นเรื่องธรรมดาเพราะนั้นเราไม่สามารถจะคาดหวังให้ตัวเราเนี่ย ไม่มีบาดแผลอะไรเลยไม่เจอความลำบากอะไรเลยแล้วได้รับสิ่งดีๆได้มันไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรมกับทุกคนบนโลก อืมเพราะสิ่งที่เราเห็นว่าคนนั้นคนนี้เขามีอะไรกันดีๆจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องของความโชคดีนะเขาทำอะไรบางอย่างที่เราไม่เห็นหรือเราไม่ได้ทำเสมอ เพราะฉะนั้นโลกเนี้ยยุติธรรมอยู่แล้วแต่อาจจะยุติธรรมในแบบที่เราอะอาจจะไม่เคยเข้าใจ เพราะนั้นขอให้เชื่อมั่นในระบบความยุติธรรมทำยังไงก็ได้ ไม่ได้ตอนนี้ก็ได้ใน timing ที่เหมาะสม เพราะนั้นการลงมือทำไม่ได้มีอะไรเสียเปล่าอยู่กับปัจจุบันขณะลงมือทำแล้วเราจะนำ skill บางอย่างที่เรามีแบบดีมากเก่งมากอะขึ้นมาใช้ในการหาเงินได้แล้วยืนหยัดด้วยขาตัวเองได้ นั่นคือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ